Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs are bad. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs are bad.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนอีกแล้วนะคะ ช่อง Car by Monsri ค่ะ วันนี้นะคะม่อนอยู่ที่โตโยต้าพิธานพาณิชย์นะคะ สาขาสุขสวัสดิ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะม่อนจะพามาชมนะคะ รถก่อนส่งมอบนะคะ อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นอีโคคาร์ที่ขายดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ราคาดีมากๆเลยค่ะ ในสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ เป็นรุ่น Yaris นั่นเองค่ะ Yaris เป็นรุ่น Ativ นั่นเองค่ะ ในสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมีรุ่นแยกย่อยให้ทั้งหมด สี่ รุ่นนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่รุ่นสปอร์ตนะคะ Smart Premium นะคะ แล้วก็ Premium Luxury นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นพรีเมียมนั่นเองค่ะ รุ่นนี้ราคาจัดจำหน่ายนะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งจุดสอง ลิตรนั่นเองค่ะอ่าอันนี้ต้องบอกว่าดีไซน์ของเขานะคะ เป็นเก๋งที่ออกแบบมาค่อนข้างสวยแล้วก็ลงตัวนะคะ ในสำหรับรุ่นนี้นะคะในเรื่องของ ความปลอดภัยนะคะ มีกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ ตัวนี้ก็ที่สำคัญปุ่มนะคะยังเป็นแบบ Push Start นั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างนะคะ ตัวนี้มีเป็นดิสเบรกหน้าหลังให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูจากด้านหน้านิดนึงในเรื่องของดีไซน์ของเขานะคะ ว่าด้านหน้านะคะสไตล์การตกแต่งมีอะไรบ้างค่ะ อ่ะในบริเวณด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ อันนี้ก็เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ แอล อี ดี ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นะคะ ตัวล้อแม็กอ่ะล้อแม็กของเขานะคะ เป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบหก นั่นเองค่ะ ซีรีส์นะคะ หนึ่งเก้าห้า นะคะ หกสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ในส่วนของตัวกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็จะมีอยู่บริเวณใต้กระจกมองข้างด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับระบบ แจ้งเตือนมุมอับสายตานะคะ ซึ่งจะมีไฟโชว์บริเวณตัวเลนกระจกด้านในตัวนี้นะคะ กุญแจนะคะ อันนี้เป็นแบบ push start แล้วก็เวลาเปิดประตูนะคะ เป็นแบบ smart keyless นะคะ เพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ที่ตัวเราระยะหนึ่งเมตรนะคะ สามารถเปิดประตูได้เลย หรือก็เวลาล็อกใช้วิธีสัมผัสแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในคร่าวๆนิดนึงค่ะ ในสำหรับรุ่นนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่ะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็หน้าหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ตัวมาตรวัดจะเป็นแบบตัวดิจิตอลแบบ แอล อี ดี นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะ และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของตัวบริเวณจอนะคะ ก็จะเป็นจอ รองรับนะคะ Android Auto ค่ะ Apple CarPlay ในเรื่องของความอำนวยสะดวกนะคะ ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนั่นเองค่ะ ในเรื่องของระบบการขับขี่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณพวงมาลัยนะคะ ก็สามารถเลือกโหมดการทำงานโหมดการขับขี่ได้นะคะ ทั้งหมด สาม รูปแบบกันเลยทีเดียวค่ะ อ่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังให้นะคะ แต่ในสำหรับรุ่นนี้นะคะ เราอัปเกรดนะคะ กล้องมองหลังนะคะ เพิ่มในเรื่องของการบันทึกเข้าไปอีกนะคะ ในสำหรับบริเวณด้านหลังนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะ กล้องตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องมองถอยจอดนะคะ แต่เราอัปเกรดเพิ่มการบันทึกเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ บริเวณนะคะภายด้านหลังนะคะ ที่เก็บ สัมภาระต่างๆนะคะ เพิ่มถาดท้ายเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็ค่อนข้าง บรรจุของได้ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน แล้วก็มีเซ็นเซอร์ เตือนด้านหลังเช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัว Ativ นะคะ Yaris Ativ รุ่นนี้นะคะ รุ่นพรีเมียมนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัว Yaris รุ่น Ativ Premium คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ฝากโปรโมชั่นนิดนึงค่ะสำหรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มพนักงานบริษัทนะคะ มีอายุงานมากกว่า สอง ปี หรือรับเงินเดือนผ่านบัญชีนะคะ สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ผ่อนสูงสุดได้ถึง เก้าสิบหก งวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรหาม่อนได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างใต้คลิปค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ